จริงๆแล้วผมควรจะก่อนแต่ก็ ไม่เป็นไร
เกิดเธอเดียวตายเธอเดียวต้องใส่ชีวิตให้คุ้มค่าโลกเรายังมีหลายสิ่งหลายลมหายใจเราก็ต้องก้าวต่อไปบ่มีสิ่งใดจะซัวค้นหาเดี๋ยวบงทางฟ้าบอกเทวดาว่าชีวิต
โอเค ก้าวต่อไป เล่น
แต่ว่ายังมีลมหายใจเราก็ต้องไป
ตอนนี้ผมไม่ได้ร้องฉะนั้นเราเต้นได้
ตกแล้ว
เนี่ย ตั้งแต่ผมซื้อ ผมไม่ได้เอานี้ออกเลย
You can't change.
เดี๋ยวเก็บ มาตาของผมแล้ว 'Cause life's a and then you die ชีวิตก็เปรียบเหมือนเส้นถามตัวเองว่าเราต้องการสิ่งใด มันจะยังอีกยาวไกล
เกิดเธอเดียวตายเธอเดียวต้องใส่ชีวิตให้คุ้มค่าโลกเรายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องออกไปค้นหาเดี๋ยวบางทางฟ้าบอกเทวดาว่าชีวิต
โอเค เริ่มเบื้องหลังโอเควันนี้เราอยู่ที่สตูดิโอของ
Madpuppet Studio ครับ
Mad Puppet ก็ Mad Puppet มีช่อง YouTube ด้วยใช่ไหม
มีครับผม
ชื่อว่า Mad Puppet ใช่ไหม
ชื่อ ใช่ครับผม <laughs> ชื่อเดียวกัน
<laughs> นี่แหละมันโคตรเท่ดูสิ มันแบบ มือโปร แล้ววันนี้คุณจะใช้โปรแกรมอะไรในการตัดต่อ
ใช้ Pro Tools ครับผม
Pro Tools
ใช่ครับผม
โอ้แล้วคุณใช้ Mac ด้วยเหรอ
ใช่ไหมครับ
โอ้ยเนี่ยเราต้องขอบคุณ Mad Puppet Studios เพราะว่าเขาช่วยเราอัดเสียงคานเท่มันดูดีมาก
ครับผม
แล้วถ้ามีใครอยากจะติดตามช่องเขามันจะฝากลิงก์ข้างล่างเพราะว่ามันมีเพลงที่ดีมากเลย
ขอบคุณครับ
ได้เดี๋ยวเราจะเริ่มอัดเสียงแล้วก็ค่อยๆพาทุกคนมาดูเบื้องหลังพร้อมไหม Are you ready Loko?
ไปเลย
พร้อมไหม
Ready.
Let's do it.
Let's go.
เราเป็นคนเลือกเส้นทางที่เดินไม่ได้ขึ้นกับใครลิขิตบางคนก็เลือกในทางที่ถูกบางคนก็เดินในทางที่ผิดบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรกับชีวิตเพราะยังไม่เคยลง
You can't change the past, but you can use it. The truth is, nothing is fair in this world.
3 2 1
So fuck YOLO, my motto is now or never. That's it.
โอเคโชคดี
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย เมื่อกี้ที่เราอัดเสียงเป็นยังไงบ้าง
It was good. <laughs>
เอาไทยเอาพูดลาวด้วยไทย
คนลาวคักหลายคักหลายคักอีหลี
<laughs> คักหลายคักอีหลีคือมันเท่ใช่ไหม
แม่นแล้ว
นั่นแหละ โอเค เปิดอยู่
วันนี้เป็นวันที่โคตรแย่ เห็นเส้นทางของคนนั้นที่ผมมาไหม
ลิ MOUSINE โทรมาบอกว่าเขาจะสาย
แล้วผม คือแบบแล้วอะไรวะผมติดหน้าไอ้โรงแรมไอ้หมู่บ้านมาสเตอร์พีซอ่ะ20 นาทีเพราะอะไรรู้ไหม
เราเป็นคนเลือกเส้นทางที่เดินไม่ได้ขึ้นกับใครลิขิตบางคนก็เดินในทางที่ถูกบางคนก็เดินในทางที่ผิดบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรกับชีวิต
ไอ้ลิขิต ในทางที่ผิด กับชีวิต
ดูสิผมไม่ได้ซักผ้าแบบสีขาวฉันผมใส่เสื้อนักเรียนแต่ว่าสูทมันปิดฉันไม่เห็น คือ วันนี้เราวางแผนที่จะถ่ายแถวแถวหมู่บ้าน แต่ว่าเลโมมันเข้าไปได้ เพราะว่าสะพานมันสูงเกินไป หรือมันไม่ค่อยมีทางที่มันจะเข้าไปได้ ตอนนี้ เราแค่จอดข้างถนนแล้วเราถ่ายแค่นั้น ตอนที่ถ่ายคลิปอะไรส่วนมากมันจะไม่ได้ไปตามที่เราแผนตลอด ฉะนั้นตอนนี้เราแค่ ถ่ายที่เรามี พยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก่อนเราเข้าไปข้างในเราดูว่ามันเป็นยังไง เราต้องขอบคุณ Thai Luxury Limousine คือถ้ามีใครอยากจะเช่าเอาไปงานแบบหรูๆ ก็ไปถึงเว็บไซต์ Thai Luxury Limousine ผมฝากในข้างล่าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปและถ่าย
อันนี้คืออะไรครับรถ
แล้วเราแค่ทำให้รถ
Stabilizer ครับ
ขับตามเรา
มันช่วยอะไรครับมัน
จะได้ ภาพที่ถ่ายออกมาจะ smooth ขึ้นครับ
อ๋อ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วรอบที่สองมันร้อนมากเลย
แล้วก็โอเค
โอเค โอเค
โอเค
Good, I'm good.
เฮ้ย เบื้องหลัง นี่คือวิธีที่เราจะเก็บภาพสวยๆ โอเค ประเด็นคือ LIMOUSINE มันยาวเกินไป มันกลับรถยาก ฉะนั้นตอนนี้เราต้องหยุดรถแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเอง นี่นะ เกือบ เฮียนี่คือวิธีที่เรากลับรถกลางกรุงเทพ คือเมื่อกี้ เราพูดว่าตั้งเก้และเราขำเพราะว่าเราสามารถเอาไปเป็นภาพ slow motion ที่ดูแบบว่าเรามีความสุขกับชีวิต แต่ไม่มีใครรู้ว่าเราพูดอะไรเพราะว่ามัน slow แต่ว่าเราพูดว่าตั้งเก้ใช่ไหม
Gay.
Yeah, I'm gay.
ไม่ได้
Gay means happy. So.
เป็นยังไงบ้าง loko
คักหลายคักอีหลีคักอีหลี
คักหลายแปลว่ามันเท่มากเลย <laughs> คือเดี๋ยวผมยังไม่ได้แนะนำคนนี้ชื่อ loko แนะนำตัวเองแนะนำตัว
สบายดีคอยชื่อว่า loko เนาะหรือว่า MC loko นั่นเอง
MC loko คือผมกับ loko เราเป็นเพื่อนกันเกือบ3หรือ4ปีใช่ไหม
ประมาณนั้น
เรารู้จักตอนที่ผมสอนภาษาอังกฤษที่ประเทศลาวและตอนนั้นเราเคยทำแรปที่เรา แรปในภาษาอังกฤษแต่เราสอนภาษาอังกฤษจำได้ไหม
True. Yeah.
จำได้ไหม
จำได้
<laughs> ไม่กี่เดือนที่แล้วผมฟังเพลงของ loko ที่เขาทำประมาณกี่ปีที่แล้ว 2-3 ปีมั้ง ใช่ไหม แล้วผมชอบมากคือความหมายของเพลงนี้คือมันดีมากแล้วผมชอบมากฉะนั้นผมติดต่อ loko แล้วบอกว่าขอแบบรีเมคในภาษาไทยได้ไหม แล้วคุณว่าไง
Yes, of course.
Yes ใช่ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะดูคลิปแบบต้นฉบับตั้งแต่แรกวัน 2-3 ปีที่แล้วเดี๋ยวผมฝากลิงก์ข้างล่างว่าคุณสามารถเข้าไปดูแบบตอนที่ loko แรปในภาษาลาวอย่างเดียวแบบมันเจ๋งมาก ฉะนั้นเราต้องขอบคุณ loko ที่ทำเพลงนี้ขึ้นมาที่เราสามารถแบบมาถ่ายแบบเท่ๆเลย แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามพวกเขาจะติดตาม loko ได้ที่ไหน
Link
ลิงก์อะไรชื่อช่องอะไรรู้ยัง
Loko Studios.
Loko Studios โอเคเดี๋ยวผมฝากลิงก์ข้างล่างแน่นอนไปให้ความรักไปแสดงความรักของครอบครัว My Mate Nate กับ loko และติดตามเขาเพราะว่าเขาจะออกคลิปบ่อยๆนะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราต้องถ่ายต่อเราต้องถ่ายต่ออ่ะ
แม่นแล้ว <laughs> โอเค
เอาลงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ลองก้มเข้ามา ก้ม
เวลาจะถ่าย ชีวิตก็เปรียบเหมือนเส้นทาง
ชีวิตบ่มีคำว่าแฟนเจ้าก็ฮู้อยู่แก่ใจพระอาทิตย์ตกแล้ว
เนทอย่าเอามือจับเป้า
ฮะ
อย่าเอามือจับเป้า
ตอนที่เจ้านั้นล้ม
มือจับเป้าตลอดเลย
ลุกบ่ได้
แต่มันต้องหลีก ไม่เห็นรถ ได้โอเคเอามุมเดิมอีกรอบหนึ่งเป็นยังไงบ้างรุดเหนื่อยไหม
นิดหน่อยครับ สนุกมาก
เอ้สุดยอดโอเคที่เราบอกไปแล้วคือตอนนี้เราใช้คลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วและถ้าคิดว่ามีใครอยากจะเช่ารถ LIMOUSINE นี้คุณสามารถเข้าไปถึงเว็บไซต์ว่า www.thailuxurylimousine.com เราต้องแสดงความรักเพราะว่าพวกเขาให้เราใช้รถฟรีวันนี้และเราต้องขอบคุณ loko ที่แต่งเพลงโคตรเท่ที่ลึกซึ้งมากวันนี้อย่าลืมไปกดติดตาม loko ด้วยและก็วันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามเจอกันพรุ่งนี้กับคลิปใหม่ เดี๋ยวทำอย่างนี้เอาสวัสดีครับแบบนี้
โอเค
แค่1 2 3สวัสดีครับ
ตกลงจะเอาเท่หรือเอาฮา
พระอาทิตย์ขึ้นแต่มือเดียวสมบอกชีวิตมีแต่มือเดียวสมบอก ปัญหามีแต่เจ้ามีสมบอกถ้าไม่ดีก็ต้องมีซัวคอยว่าพิษสมบอกเส้นทางชีวิตนั้นมันยังอีกยาวไกลถ้าว่ายังมีลมหายใจเราก็ต้องก้าวต่อไปถ้าว่าเจ้ามีคำว่าฝัน มันก็ต้องมีแสงสว่าง และชีวิตก็บ่มีจุดสิ้นสุดคือกับเส้นทาง